ฮัลโหลค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลค่ะวันนี้มีเคล็ดลับนะคะมา มาแชร์นิดนึงเพิ่งนึกขึ้นได้เพราะว่าเมื่อเมื่อคืนดูเรื่อง ศัลยกรรมปากมานะคะศัลยกรรมปากยิ้ม ปากยิ้มนั่นเองใครที่หน้าแบบว่าหน้าบึ้งๆนะเขาก็อยากมีปากยิ้มยิ้มบ้างป่ะคือเราเป็นคนที่หน้าค่อนข้างหยิ่งนะคะก็เลย อยากมีบ้างแต่จะให้ไปกรีดปากมันก็รู้สึกแบบว่าเออจะดีหรออะไรอย่างนี้นี่ก็เลยมาสอนนะคะวิธีการทำปากยิ้มง่ายๆนะคะด้วยของสามสิ่งนี้ค่ะ นี่ ก็อันนี้นะคะเป็นอายไลเนอร์ของอันนี้ของเมลินดานะคะ Quick Eyeliner Super Waterproof แล้วก็เหลามาให้แหลมเลยนะคะตรงสีดำอืม ส่วนอันนี้เป็น lip นะคะ lip ที่ใช้ประจำหรือว่า lip lip ที่ใช้ก็ได้อันไหนก็ได้สีอะไรก็ได้นะคะอันนี้ของ อี ทู ดี ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น lip มัน lip มัน lip มันมะเขือเทศนะคะของแบรนด์ idordiary ที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็อันนี้ กลิ่นหอมน่ารักนะคะช่วยเติมร่องลึกให้กับริมฝีปากอันนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะใช้ได้นานมากสิบกรัมแล้วก็มีขนาดเล็ก เจ็ดสิบเก้าบาทใช้เป็นสามกรัมนะคะใช้ได้นานเหมือนกันก็ตอนนี้จะช่วยเติมร่องลึกให้ปากนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ทา lip มันลงไปที่ปากก่อนเลยค่ะควักขึ้นมาเลย ตอนนี้จะช่วยทำให้ ปากอมชมพูนะคะแล้วก็ ทำให้ปากไม่ดำปากไม่คล้ำใครที่แบบว่าปากดำปากคล้ำเนี่ยควรใช้เลยหรือว่าใครที่ปากหมานะคะก็ควรซื้อไปแล้วก็เอาเนี้ยปาเข้าที่หน้าที่ปากมันเลยนะปากมันจะได้เลิกหายหมาไปเลยเออใครปากหมาก็ซื้อไปปาหน้ามันนะ <laughs> ค่ะต่อไปนะคะเราก็ทา lip มาเนี่ยพอเราทา lip มันไปนะคะ lip มันตอนนี้จะอยู่ได้ประมาณ เออหกถึงแปดชั่วโมงนะคะช่วยทำให้ปากแบบ มันสุขภาพดีนะคะเพราะว่า lip อี ทู ดี ตัวนี้ค่อนข้างแห้งนะคะเพราะว่ามันเป็นน้ำนะอันนี้เป็นสีสี สีอะไรอะ สีศูนย์สี่ นี่ทาไปก่อนเลย แล้วก็ระวังติดฟันด้วย อืม หลังจากนั้น เราก็เอาอายไลเนอร์มานะคะ เนี่ยดูมุมปากของเราตรงนี้นะแล้วก็เขียน เขียนให้มันขึ้นไปข้างบน สำคัญคือดินสอเนี่ยต้องแหลมหน่อยนะคะ จริงๆมันเป็นเทคนิคของเด็กคอสเพลย์ ที่เคยแบบว่าร่ำเรียนมาร่ำเรียนมาอะไรล่ะนี่นะคะนี่ก็เป็นข้างที่เขียนแล้วนี่ยังไม่ได้เขียน อยากให้มันยิ้มขึ้นไปก็เขียนอีก ก็คงไม่มีใครมาสังเกตหรอกว่าแบบ เออเขียนปากมาอะไรอย่างงี้อืม อืม แต่อย่าให้มันเลอะพอ อย่าเขียนเลอะ แล้วก็เนี่ย ถ้าใครอยากปากกระจับนะ ก็เขียนได้เนี่ย เขียนไปเลย ให้มันแบบเป็นเงาอ่ะ เคยเรียนใช่ไหม แสงและเงาอะไรเงี้ย ก็จะได้แบบที่ดูยิ้มนะคะ นี่ ก็จะได้ดูไม่หยิ่งมาก แต่ว่าถ้าใครอยากให้เนียนก็สามารถใช้ดินสอเขียนขอบปากสีเข้มๆก็ได้นะ สีแบบสีแดงเข้มอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าอันนี้ก็ดีอ่ะ ปากเหมือนแมวดี ค่ะ ก็นี้มาฝากเคล็ดลับไว้แค่นี้นะ ใช้ของแค่นี้เอง อันนี้สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ไอดอ idordiary นะคะ อันนี้หาซื้อได้ที่ช็อป อี ทู ดี อันนี้หาซื้อได้ที่ร้านเครื่องสำอางทั่วไปเลย อันนี้ประมาณไม่กี่บาทหรอก เนี่ย รวมกันสามอย่างไม่ถึงห้าร้อยอ่ะ ได้ปากน่ารักน่ารัก ไม่ต้องเสียเงินเป็นหมื่นไปศัลยกรรมปากด้วย แล้วก็ไม่เจ็บตัวด้วยนะคะ วันไหนที่อยากปากเป็นแบบไหนก็เขียนเอาเลย วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย